มาก่อน ข้างหม้อเขาไปนำ ขึ้นก่อนเวลา คุณพี่ทุเรียนอินทนินกำลังรับ มื้อนี้ก็ไป ไปเขินอยู่วัดบ่มื้อนี้ เนาะค่ะเพิ่นว่า เนาะค่ะ พี่ มื้อนี้เพิ่นว่าให้เอาหน้าสด ฮะ หาแอปบ่เห็นเด้อ บ่ บ่หาบ่เข้าไปเลย ฟ้าวหลาย อะไร มื้อนี้จะไปเดินทางแม่สุพิษ แม่สุพิษบอกแม่สุพิษอีกก็น้องเพิ่นมาจะแปลกใจ ภาพแข็งแรงมีความสุขค่ะ ร่ำๆรวยๆค่ะ สาเพิ่นก็ แม่สมบัติ เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่จำไม่ได้เลย แต่เห็นชื่อจังเห็นเนาะ แม่สมบัติ สวัสดีจ้าแม่มานีวันจ้า ไปเยี่ยมสวนน้องสา ทุเรียนลำไยเพิ่นก็มีเบิด ยางเพิ่นก็มีเนาะ ปลูกมันอีก น้องสุด น้องรักสุดหัวใจ กำลังรับชม นี่หน่อย อ่านผิด ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ รำบวงสรวงเพิ่นว่าเนาะ ขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อ ตื่นแต่เช้าคือเก่าเนาะ ไปทางนอกก็มีคอน คอนเทนต์ดีอยู่ดอกน้องสา คอนเทนต์อยู่กับดอกไม้กับธรรมชาติ จากเอื้อยไป อั่น สังฆทานบ้านเพิ่นไปเห็นเพิ่นเฮ็ดสวยงาม เพิ่นก็จะเป็น แรกแรกเพิ่นก็จะทำเป็นหัวใจนี้ เพราะว่าตอนมื้อนี้ มื้อนี้จะได้ไปเฮ็ดอันนั้นให้เพิ่น สานก้านพร้าวให้เพิ่น เพราะว่า สาวครีเอเตอร์ ครอบครัวใหญ่ของเรา ครอบครัวใหญ่ ใจตั้งแต่ได้แล้วเนาะ ตั้งแต่เริ่มได้ ที่ว่าแต่เริ่มได้เนาะ เพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจ แต่คนบ้านสวยจ้า ก็นั่นติล่ะเนาะ อะไรสวย ดำสวยบ่ ว่าซั่น แม่สุพิษ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่สุพิษจ้า สวัสดีเด้อจ้าเด้อแม่สุพิษ ขอก้านมะพร้าว ตัดเป็นก้านนะ พี่ปัญญาตัดเป็นก้านเอามาสาน เดี๋ยวเป็นหัวใจก่อน เดี๋ยวก็เป็น ถ้วยก็ยังบ่ทันได้ล้างอยู่ ถ้วยหม้อ เนาะ อาสาวิตรีสวัสดีแม่นิดหน่อย จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆที่ได้เบิ่งเนาะ อืม บ่ได้ขึ้นก็ ก็ส่งงานคือเก่าเนาะแม่หนูจินเนาะ ก็บ่เป็นหยัง แต่เขาบ่ทันแล้วดอก เว้าได้บ่ สิบ่ได้บ่เนาะ ใส่บาตรก่อนจ้า จ้านะแสงเดือนจ้า อนุมันบ่ ถ้าบ่ขึ้นมื้อนี้ก็จะเป็นขาดงานสองมื้อ ย้านพี่มากเพิ่นลงโทษ <laughs> นิดหน่อยมาเพิ่มพลังบวก บวกหมวดนี่บ่มีอิหยังมีแต่ความสุขเนาะมอบให้ ไปไสก็ถ้ามีเพิ่นไปเนาะ เบิ่งเวลาก่อนเด้อจ้าเด้อ หกโมงยี่สิบแปด พระเพิ่นก็สิฉัน มีปัญญาก็เอา เอาให้เบิดทุกคนน่ะเนาะ ให้บุญฮอดเบิดทุกคนเนาะ หัวหน้าใหญ่เพิ่นจะผูกผ้าเนาะ ลูกน้องสามก็เป็นคนไปประดับ แจกันมาหน่อย อ่านผิด ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ รำบวงสรวงเพิ่นว่าเนาะ เนาะ เป็นสาวบ้านนอก เมื่อยบ่เป็นดอก มีแต่ความจ่ม เมื่อยบ่เป็นจ้ะ มื้อนี้จะไปทำอันนี้เนาะ ไปทำงาน ก็ได้ขึ้นก่อนเวลานะ เพราะว่าสี่โมงจั่งใดก็ต้อง ต้องอยู่หม้องงานพู้นน่ะ ศาลการพร้าวเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายหลาย ขอบคุณที่มาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณที่มาเพิ่มพลังบวก โชคดีมีชัยจ้า ศาลเนี่ยก็ตกแต่งดอกไม้ก็จะสวยเนาะ ก็เลยสิบ่ได้ ก็ย้านบ่ได้ขึ้นบ้านก็เลยเปิดบ้านแม่นบ่ ถ้าบ่ขึ้นมื้อนี้ก็จะเป็นขาดงานสองมื้อ ย้านพี่มากเพิ่นลงโทษ <laughs> นิดหน่อยมาเพิ่มพลังบวก บวกเนาะ ตอนนี้จะเป็นทางทุ่ง ถ้าเพิ่นบ่มา อั่น ต้องเพิ่นจะเดินแต่ในบ้าน ถ้ามี ต้องไปกดเอาน้ำก่อน ได้มีบุฟเฟต์ก็มาพ้อกันก็ขอบคุณคุณพี่ เอ ไอ นำเนาะ ขอบคุณ เอ ไอ นำที่เพิ่นส่งมาพ้อกัน แม่สมบัติตอบกลับแม่หนูจีน สุพิษคำมาสอนสวัสดีค่ะแม่สุพิษ ทุกนาทีเพื่อรัก สวัสดี แม่หนูจินพี่มณีวรรณคนสวยแต่เก่าอยู่แล้ว แม่หนูเป็นสาวขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณหลายๆขอบคุณพระดังบวก อุ่นแกงหน่อไม้ตามเลยเพราะว่ามันค่ำแล้วจ้า เพิ่นที่แรกก็บอกเพิ่นมาอยู่บ้านดังข้างเทิงเนาะ แต่แดงเอายังกี้เพิ่นสิว่าท่าอีกแล้วเนาะ จ้า มีหยังก็จั่งอันนี้เนาะ จั่งโทรมา รำบวงสรวง โอ้ เขาสิรำบวงสรวง ไปให้กำลังใจหลานเพิ่นว่าจ้า ได้ยินแม่นสุขภาพแข็งแรงมีความสุขค่ะ ร่ำๆรวยๆค่ะ น้องสาเพิ่นก็ เด้อ เนี่ย ใกล้จะครึ่งชั่วโมง น้าเดือนก็บอกว่าจ้า เพิ่นว่าจ้า ไปทีละสองมื้อเนาะ มื้อไปโรงงานแล้วก็มื้อไปใส่บาตร มื้อนี้ก็คือไปสานก้านพร้าวให้เพิ่น เป็นผู้หมวดนี่บ่มีอิหยังมีแต่ความสุขเนาะมอบให้ ไปไสก็ถ้ามีเพิ่นไปเนาะ เฒ่าบ่ทันแล้วดอก เว้าได้บ่ สิบ่ได้บ่เนาะ ใส่บาตรก่อนจ้า จ้าน้าแสงเดือนจ้า อนุวันนี้ก็มาเปิดอยู่หลังครัวเด้อ ได้สามกิโลกรัมจ้า ยายก้าวลงไปบ้านดังข้างล่าง โอ้ น้องเหมียวโทรตามเพื่อนเคยไปบ่ บ้านหนองบอน ขัวฮักขัวแพงก็จะมีอยู่ทางหลังวัดเพิ่น จะเป็นไร่นาแล้วก็ เพิ่นจะตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมเนาะ ก็เลยสิไปเนาะ เอามา บ่ได้ปลุก มีอยู่เนาะ มีมีบ่มี บ่มีคือสิเข้า YouTube ได้เนาะ ก็เลยเข้าไปเบิ่งว่า เข้าไปเบิ่งว่าหยัง สานทางก้านมะพร้าว จะไปสานก้านมะพร้าวคือเก่า ไปสานก้านมะพร้าวน้อง <laughs> ก็เปิดบ้าน เลยคิด คิดนำอ้อมอ้อมเนาะ เราขึ้นอยู่วันเว้นวันก็ยังดีแม่นบ่ นาทีเพิ่นสิขึ้นมาเด้อ น้องทุกนาทีต่อกับพี่ปัญญา สวัสดีค่ะพี่ปัญญา สมบัติทักทายคุณทุกคนรอบห้องจ้า ซะก่อนได้พออ่อน ย้านเว้าบ่ถูกเพิ่นว่า เดี๋ยวแม่มาในวันสิฮ้ายเพิ่นว่า เรื่องอันนั้นก็เป็นจั่งใดบุเนาะ บ่ได้โทรหากันเลย รอโทรศัพท์อยู่ก็บ่ได้ยิน เรื่องป่า ด้านนี้เนาะคุณเพื่อนเนาะก็เลยแปลกใจ อาจจะไปทับเวลาผู้ใด บ่จักแหล้วเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อจ้าเด้อ น้องสา ขอบคุณน้องทุกนาที ขอบคุณพี่ทุเรียน ขอบคุณน้าแสงเดือน ขอบคุณไผอีกล่ะ จะมี จะมีขัวข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่งประมาณหนึ่งกิโล เพิ่นจะเฮ็ดเป็นสะพานย่างเลย น้องทุกนาทีอะไรท้ายคุณนิดหน่อยคะ เพิ่นว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ น้องสาแม่นค่ะ เนาะ อาสาวิตีสวัสดีแม่นิดหน่อย จ้า มื้อนี้วันที่ วันที่วันที่สิบสี่ สิบสี่แล้วพี่น้องจ้า สิบสี่แล้วเนาะยายหน่อยยืนยันตัวตนมานี่ บ่ทันได้ไปก็อยู่ในเขตตำบลเจ้าของเนาะ แต่ตำบลแก้งโดมเพิ่นก็ยังมาติดต่อว่าถ้ามีก็ไปเฮ็ดให้แหน่เพิ่นว่าถ้าเพิ่นมี กันจ้า